เร่งสุดนะครับ แล้วตอนนี้จะใช้โหมดกันลื่น จะเห็นได้ว่า
ก็ตอนนี้ลบโค้ดเรียบร้อยแล้วนะ พอเรากดสตาร์ทนะครับ ตอนที่จังหวะแบตเตอรี่มันอ่อนนะครับ มันทำให้ผิดเหมือนเหมือนเหมือนมันเตือนเตือนขึ้นมา บังคับให้เราใช้โหมดต่างๆไม่ได้เลยนะครับ เรียบร้อย ต้องเอารถออกไปลองนะครับ ว่าใช้ได้ตามปกติไหม ตอนนี้ไม่กระพริบแล้วนะ ที่กระพริบกระพริบเมื่อกี้กระพริบแต่น้ำมันเครื่องเออน้ำมันน้ำมันเบนซินอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวต้องไปเติมน้ำมันนะเราไล่ที่ชิปกลับขึ้นมาแล้วนะ <coughs>
คำตอบคือไม่ครับ ทีมงาน Evo X ทรี
ไปลองเตะ quickshifter นะครับ เสียงยังลั่น โอ้โห เสียง quickshifter ยังลั่น มาแล้วมาแล้ว โอ้โห โอ้โห quickshift โอ้โห เยลโล่ เสียงโม้มาก โอ้โห quickshift ยังโหด โอ้โห แม่งเสียง quickshift ยังโหด เสียง quickshift ยังโหดพี่ <laughs> ยังโม้ เสียงเสียงเครื่องอะพี่ เสียง quickshift ยังโหดอ่ะ ป้านสนั่นเลยอ่ะโอ้เสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคันต่อมาคันนี้นะครับ สำหรับคันที่สองนะครับเป็น Ninja สี่ร้อยนะครับ เลย ก็คันนี้ต้องเช็คดูก่อนนะครับ เพราะว่าเบื้องต้นก่อนที่จะมีอาการแบบนี้นะครับ คือตั้ง stand ล้างรถนะครับ แล้วก็ล้างโซ่นะ แล้วทีนี้ มันต้องดูก่อนนะว่าจะเป็นเหมือนคันนี้ไหมคันนี้ขึ้นโค้ด crankshaft crankshaft อะไรสักอย่างนี้แหละ แล้วก็ลบแล้วก็หายไปนะครับ หายเรียบร้อยแล้วนะคันนี้เสียงเพราะๆมาก เดี๋ยวมาดูตอนพี่ใหญ่ลบโค้ดกันนะครับ จะใช้เป็นเครื่องตัวนี้นะ นี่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  T T X B อย่างนี้นะ มาแล้วมาแล้ว นี่คันนี้ก็หล่อนะเพื่อนๆ นี่
เช็คสายครับ
อ่า ลองไปเช็คดูอีกทีนึงนะฮะ รุ่นนี้นี่เป็นบ่อยครับโรคประจำตัวนะครับ จะเป็นที่สายไฟหรือปลั๊กของ เอ บี เอส นะครับ อ่าตอนนี้เรารู้สาเหตุแล้วนะ เดี๋ยวจะได้ให้เจ้าของเดิมเขาดูเลยนะครับ จะได้ เป็นกรณีศึกษาไว้พูดคุยกับเพื่อนๆที่มีรุ่นนี้แล้วก็ยังไม่เจอเหตุการณ์นี้นะ มีรอยหักตรงตรง สายไฟตรงนี้นะครับ มันเกิดจากการพับงอของสายไฟตัวมันเองนะครับ อ่า ก็ต้องนี่นี่เห็นไหมนี่นี่ หักในนะ เนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวให้พี่ใหญ่แก้ไขต่อ พี่ใหญ่บอกว่าไม่ต้องทิ้งไว้นะครับ ไม่มีที่จอดแล้ว <laughs> คันนี้เป็นเป็นคันที่สามนะเป็นอ่ารุ่นเนี้ยจะเป็นปัญหาตรงนี้นะครับ ผมอุตส่าห์ไปเช็คดูสายข้างหลังนะดูนี่เดี๋ยวผมจะกลับไปที่บ้านนะ สายข้างหน้าหักนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ เดี๋ยวรอชมตอนแก้ไขเสร็จนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวมาให้ดูนะ นี่
เลือกแบตเตอรี่ที่มีความจุและค่า ซี ซี เอ เหมาะสมกับรถ เลือกขั้วแบตและขนาดของแบตเตอรี่ให้ถูกต้อง สำหรับแบตเตอรี่น้ำและกึ่งแห้งต้องคอยตรวจสอบระดับน้ำ
นี่นะ
อืม
กลั่นและเติมน้ำ
หักในนะ
ลดลง ถ้าใครมีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย
เห็นนะ
อืมหักเลยฮอพี่ ขาดออกจากกันเลย
นี่ก็จะอืมนี่ก็จะขาดละเหลือเส้นเดียวอืม
อืม อีกับพี่อี <laughs> มาเลยสี่ร้อยนะถ้าเป็นเจนี่มาเลย <laughs> ขอฮือบอก นี่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมตอนเสร็จอีกทีนึงนะ
ทำให้เครื่องดีเซล แรงตกที่รอบสูง แต่จะรอบสูงไปทำไม
มาให้กันได้มา
ถ้ามีแรงบิดเยอะตั้งแต่รอบต่ำ
อันเลย
ซึ่งเครื่องดีเซลมีช่วงชักเยอะ
นี่
จะมีแรงบิดเยอะอยู่แล้วครับ
นี่เอาแล้วเรียบร้อยครับ
เลยต้องเข้ากับเครื่องดีเซลที่รอบเครื่องสูง ข้อเสียของเครื่องดีเซลคือ มันปล่อยมลพิษเยอะกว่าเครื่องเบนซินครับ
นี่ อ่า
ถึงแม้ประสิทธิภาพการใช้น้ำมันจะสูงกว่า
บัตรกีเรียบร้อยนะเพื่อนๆ
และที่ความหนักเท่ากัน
เดี๋ยวเรามา
ก็จะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์น้อยกว่า
ใส่ ไม่อันใหญ่อันนี้แหละ
แต่รถดีเซล
<laughs> ปัญหาคือไส้ฮัก
มักจะมีน้ำหนักมากกว่าและเครื่องยนต์ใหญ่กว่า
ไส้ไฟฮักสายไฟฮักใน เนี่ย
และคาร์บอนไดออกไซด์ก็ไม่ใช่มลพิษเพียงอย่างเดียวที่ไม่ดี
นี่แก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วนะ โอ้โห ปีเมื่อวานจะมีคนมาซื้อแล้วย้อน เอ บี เอส โชว์เนี่ยพี่
น้ำมันแบบเครื่องเบนซิน
ไม่เคยเกลียดขนาดแล้วมันจะมัดจำจะมัดจำเหรอ
ทำให้เกิดมลพิษเช่น ไนโตรเจนออกไซด์ซึ่งเป็นอันตรายกับมนุษย์เยอะกว่าเครื่องเบนซิน
นี่ฮะ
และยังมีเขม่าวควันจากน้ำมันที่เผาไหม้ไม่หมดทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุด ที่ร่วมบุกเบิกการใช้ล้ออลลอยคือ American Racing
มันในท้องเนี่ย
ใครที่ชอบ muscle car น่าจะคุ้นเคยกับล้อแบบนี้ครับ
นี่ครับ
มันท้องอ่ะ
เออ
และ American Racing ยังเคยประชาสัมพันธ์ล้อแบบนี้ด้วยการเรียกสั้นๆว่าแม็กวี
ที่เท่าขนาดดิ อ่า ตอนนี้เรากำลัง หลังจากที่
ล้อแมกนีเซียมนี่แหละครับเป็นที่มาของคำว่าล้อแม็ก
เสร็จเสร็จแล้วนะต่อสายไฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ของคนไทย
อ่า
ข้อดีของล้อแมกนีเซียมคือมันเบามากครับแต่ข้อเสียคือมันไม่ทนทานต่อการกัดกร่อน
เราจะลบโค้ดก่อนนะ นะ
และวัสดุหายาก กรรมวิธีการผลิตก็ยากทำให้มีราคาที่สูง ภายหลังเมื่อเทคโนโลยีการขึ้นรูปโลหะดีขึ้น หลายบริษัทจึงหันไปผลิตล้ออลูมิเนียมอลลอย ล้อแบบนี้เป็นที่นิยมแพร่หลายตั้งแต่ช่วงกลางยุค หกสิบ เป็นต้นมา ซึ่งจริงๆ แล้วแนวคิดนี้มีคนริเริ่มทำตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองสี่ เขาคือเอ็กโตเรบุกติ
ปกติว่ะ
ผู้ก่อตั้งบุกตินั่นเองครับนำมาเป็นล้ออลูมิเนียมชุดแรกที่ใช้ได้จริง
มันกำลังเนาะ ปกติเป็นคนเนี้ยคน
สำหรับข้อดีของล้ออลูมิเนียมแน่นอนว่าเป็นเรื่องของน้ำหนัก
เอาไปลองนะครับเช็ค เอ บี เอส นะ มาทั้งพี่ทั้งน้อง <laughs> อันนี้เป็นพี่นะครับสี่ร้อย สองห้าศูนย์เป็นน้องนะ จะเป็นน้องผู้ชายที่แบบ เฮ้ยหายแล้ว เอ บี เอส หายแล้วนะ พี่ใหญ่บอกว่าหายแล้วยกนิ้วให้ <laughs> พี่ใหญ่บอกว่า Ninja สี่ร้อยจะเป็นปัญหาเฉพาะรุ่นนะครับสายไฟหักนะฮะ ของเบรกหน้านะครับอ่า ไปนู่นละ มีร้านร้านตั้งอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆนี่ หน้าร้านจะอยู่แบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นวัดอนันตโยนะครับวัดหลวงนะครับ ผ่านไปตรงนี้จะเป็นโซกูดนะครับด้านหน้านี่โซกูดซ้ายมือนะครับ แล้วก็เลยไปอีกนี่จะเป็นโรงพยาบาลพะเยานะครับอ่าทางนี้ก็จะไปเชียงรายได้นะ ไปทางแม่ใจอำเภอพานเชียงรายนะครับแม่ลาวอย่างเงี้ยไปทางนี้นะส่วนเข้าทางนี้ก็คือไปข้างกวานนะครับ เลยวัดหลวงไปข้างกวาน ไปข้างกวานแล้วก็ทะลุออกทางลำปางได้นะครับ พี่ใหญ่กลับมาแล้วนะ อ่า นี่ฮะหน้าร้านนะครับ อ่า เฮียเฮีย เฮียเฮียเฮีย เรียบร้อยครับเรียบร้อย อ่า หายแล้วนะเพื่อนๆ นี่ เสียงเครื่องเงียบๆครับน้ำมันเครื่องโมตุล เสร็จสิ้นภารกิจ <laughs> เคลียร์ละสองคันนะโอ้โห ผมนี่กินข้าวไม่อร่อยแล้วนะ <laughs> Ninja สี่ร้อยนะกินข้าวไม่อร่อยอันเนี้ยรู้ละว่าเป็นเพราะต้องลบโค้ดแต่อันเนี้ยก็คือ มันลบโค้ดที่แรกก็ไม่หายนะครับที่จริงเป็นสายไฟขาดข้างในนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับท่านใดที่จะมาแก้ไขไฟโชว์ เอ บี เอส หรือลบโค้ดต่างๆครับมาที่ร้านได้เลยนะครับบ๊ายบาย